สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้ชั้นม.1/1 ค่ะ วันนี้จะให้นักเรียนฝึกฟังนะคะ การออกเสียงโดยใช้โปรแกรมแปลภาษาจาก Google Translate ค่ะ